มาเรื่องแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับทุกท่าน ล่าสุดที่ปรึกษาคนสนิทของวลาดิเมียร์ปูติน ออกมาแฉลั่นโลกว่า สหรัฐกำลังจะใช้ Stablecoin ที่เราท่านถือกันอยู่นี่แหละครับ ล้างหนี้ก้อนประวัติศาสตร์ 35 ล้านล้านเหรียญ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ นะครับ มันคือเกมการเงินระดับโลก ที่อาจจะเปลี่ยนให้เงินในกระเป๋าของคุณกลายเป็นอากาศธาตุหรือทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตา วันนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับว่า Stablecoin เนี่ยมันไม่ใช่แค่เงินดิจิทัล แต่มันคือเครื่องสูบความมั่งคั่งที่อเมริกาส่งมาจัดการกับโลกครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Dog ผมเคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในวงการการเงินโลกตอนนี้ เป็นเรื่องที่ถ้าคุณพลาดไป แม้แต่นาทีเดียวคุณอาจจะพลาดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต หรือไม่ก็พลาดสัญญาณเตือนภัยครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะพังพินาศครับ ตอนนี้หลายคนที่เป็นนักลงทุน โดยเฉพาะคนที่ถือทองคำอาจจะใจชื้นนะครับว่าทองทำ all time high รายวันเลยนะ แต่ในใจลึกๆ ก็ยังอดกังวลไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าโลกเรามันเป็นอะไรไปทำไมอเมริกาหนี้สินท่วมหัวขนาดนั้น ล่าสุดตัวเลขมันไปไกลกว่า 35 ล้านล้านแล้วนะครับ มันเกือบจะ 37 ล้านล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว ตัวเลขที่แบบศูนย์กี่ตัววะเนี่ย มันเป็นหนี้ที่ไม่มีทางจ่ายคืนได้ด้วยวิธีปกติแน่นอน แล้วนักลงทุนอย่างพวกเราล่ะครับ เราก็เหมือนหนูติดจั่นวิ่งหาที่หลบภัยกันให้วุ่นวาย บางคนไปทองคำบางคนมาบิตคอยน์เพราะเชื่อว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยจากเงื้อมมือของรัฐบาลที่พิมพ์เงินได้ไม่จำกัด แต่เชื่อไหมครับว่า ตอนนี้มีอาวุธชนิดใหม่ที่มันแฝงตัวเข้ามาในโลกคริปโต และคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังช่วยอเมริกาอุ้มหนี้ก้อนนี้อยู่ อาวุธที่ว่านั่นก็คือ Stablecoin ครับ นี่แหละครับ เสียงของแอนทอน โคบิคอฟ ที่ปรึกษาพิเศษของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เขาไม่ได้พูดเล่น ๆ นะครับ เขาออกมากล่าวหาซึ่งซึ่งหน้าเลยว่า สหรัฐกำลังจะพยายามยัดหนี้ 35 ล้านล้านดอลลาร์ เข้าไปใน Stablecoin เพื่อลดค่าเงินของตัวเอง และรีเซ็ตระบบการเงินทั้งหมด ฟังแล้วขนลุกไหมครับ นี่คือคำพูดจากฝั่งรัสเซียศัตรูคู่อาฆาตของอเมริกา มันคือการประกาศสงครามทางการเงินอย่างเป็นทางการ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหนี้ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติกำลังจะถูกล้างบางด้วยเงินดิจิทัลที่คุณอาจจะมีอยู่ในมือ ไม่ว่าจะเป็น USDT หรือ USDC ที่คุณใช้เทรดกันอยู่ทุกวัน มันกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมที่ใหญ่กว่าที่เราคิดเยอะครับ แล้วอเมริกาทำได้ยังไง เขาใช้อาวุธอะไร อาวุธที่ว่านี้มันซ่อนอยู่ในกฎหมายที่ชื่อว่า The Genius Act ครับ เพิ่งจะผ่านไปสดๆ ร้อนๆ เลย กฎหมายฉบับนี้มันฉลาดสมชื่อครับ พูดง่ายๆ แบบภาษาชาวบ้านนะครับ กฎหมายตัวนี้บังคับเลยว่า Stablecoin ที่จะได้รับการรับรองในอเมริกาเนี่ย จะต้องมีสินทรัพย์ค้ำประกันแบบ 1 ต่อ 1 ด้วยพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือ US Treasury เท่านั้น เห็นภาพหรือยังครับ ทุกๆ USDT หรือ USDC ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่บนโลกใบนี้ มันเท่ากับว่ามีคนหนึ่งคนกำลังซื้อหนี้ของรัฐบาลอเมริกา 1 ดอลลาร์ มันคือเครื่องสูบเงินดีๆ นี่เอง อเมริกาสร้างกลไกที่อัจฉริยะมากๆ แทนที่เขาจะต้องไปง้อให้จีน ญี่ปุ่น หรือซาอุมาซื้อพันธบัตรเหมือนสมัยก่อน ตอนนี้เขาทำให้คนทั้งโลกที่อยากจะใช้ดอลลาร์ดิจิทัล ต้องมาซื้อหนี้ของเขาโดยไม่รู้ตัวครับ นี่มันคือการล่าอาณานิคมทางการเงินยุคใหม่ Financial Colonialism ชัดๆ ครับ อเมริกาไม่ต้องส่งกองทัพไปบุกที่ไหนเลย เขาใช้แค่โค้ดคอมพิวเตอร์ บังคับให้คนทั้งโลกต้องมาอุ้มชะตากรรมทางการเงินของประเทศเขา แต่เกมนี้มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เมื่อมีผู้ล่าก็ย่อมมีผู้ต่อต้าน สมรภูมิรบมันไม่ได้มีแค่ในอเมริกา แต่มันมีสมรภูมิที่เรียกว่า offshore หรือนอกประเทศ ซึ่งกฎหมายของอเมริกาเข้าไปไม่ถึง และเจ้าแห่งสมรภูมินี้ก็คือ Tether หรือ USDT ที่เราคุ้นเคยกันดีครับ Tether กำลังสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาครับ และสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Tether ไม่ได้ถือแค่พันธบัตรอเมริกา แต่เขาเริ่มสะสมบิตคอยน์เป็นทุนสำรองแล้วครับ ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนของเกม ให้คุณนึกภาพตามเอริก เยกส์นักวิเคราะห์ที่มองเกมนี้ขาด เขาอธิบายทฤษฎีเกมนี้เหมือนการวางหมากรุกเลย เขาบอกว่าในเมื่อกฎหมาย The Genius Act ของอเมริกา ห้ามไม่ให้ Stablecoin จ่ายดอกเบี้ย มันก็จะทำให้ Stablecoin ที่จดทะเบียนในอเมริกาน่าสนใจน้อยลง แล้วอะไรน่าสนใจล่ะครับ ก็ไอ้พวก offshore stablecoin อย่าง Tether นี่แหละ ตลาดนอกประเทศมันจะเกิดการแข่งขันกันอย่างดุเดือด เพื่อดึงดูดผู้ใช้ แล้วเขาจะแข่งกันด้วยอะไรครับ ดอกเบี้ยหรือ yield ยังไงล่ะครับ พอแข่งกันเรื่อง yield ปุ๊บคำถามต่อไปคือ คุณเอาอะไรมาค้ำประกันล่ะ ถึงกล้าจ่ายยิวสูงขนาดนั้น และนี่คือ climax ครับ สินทรัพย์สำรองที่ดีที่สุดในโลกที่แข็งแกร่งที่สุดที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้มันคืออะไรครับ มันคือบิตคอยน์ครับ ดังนั้นทฤษฎีเกมของ Eric Yates ก็คือการแข่งขันเพื่อจ่ายดอกเบี้ย หรือ yield จะเป็นตัวบังคับให้ stablecoin ทุกเจ้าในตลาด offshore ต้องมีบิตคอยน์ในคลังสำรอง ใครไม่มีบิตคอยน์ในคลัง ผู้นั้นแพ้ เรื่องนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เจ้าพ่อบิตคอยอย่างไมเคิลเซลเลอร์พูดและทำมาตลอดหลายเป๊ะๆเลยครับ ไมเคิลเซลเลอร์ทำอะไรครับ เขาระดมทุนด้วยการออกหุ้นกู้ ซึ่งมันก็คือหนี้สินรูปแบบหนึ่ง แล้วเอาเงินที่ได้ทั้งหมดไปซื้ออะไรครับ บิตคอยครับ เขาแปลงหนี้สินให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ตอนนี้ให้คุณลองจินตนาการภาพตามนะครับ Stablecoin กำลังจะทำในสิ่งที่ Michael Saylor ทำ แต่ในสเกลที่มันใหญ่กว่านั้น ใหญ่ขึ้นใหญ่ระดับโลกครับ เมื่อ Tether หรือ Stablecoin เจ้าอื่นเริ่มแข่งขันเพิ่มสัดส่วน Bitcoin ในทุนสำรองของตัวเอง อะไรจะเกิดขึ้นครับ มันจะสร้างอุปทานหรือ demand ต่อ Bitcoin อย่างมหาศาล แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่ใช่แค่รายย่อย ไม่ใช่แค่นักลงทุนสถาบัน ไม่ใช่แค่ MicroStrategy แต่นี่คือระบบการเงินทั้งระบบที่ต้องการ Bitcoin และเมื่อ demand มหาศาลขนาดนั้นเข้ามา ราคาบิตคอยจะไปถึงจุดไหน ผมว่าคุณคงจินตนาการออกนะครับ นี่แหละครับคือความหวังของพวกเราชาวบิตคอยมันจะรวย รวยแบบเปลี่ยนชีวิต ดังนั้นถ้าเราถอยกลับมามองภาพใหญ่ทั้งหมดนะครับ สงครามระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย จีน บนสมรภูมิ stablecoin ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย มันเป็นเพียงแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้นเองครับ อเมริกาพยายามใช้ stablecoin เพื่อต่ออายุของเงินดอลลาร์ พยายามส่งออกปัญหาหนี้ของตัวเอง ไปให้คนทั้งโลกช่วยกันแบก แต่ในขณะเดียวกัน กลไกที่เขาพยายามสร้างขึ้นมา มันกลับกำลังเร่งปฏิกิริยาให้โลกวิ่งเข้าหาสินทรัพย์ที่เป็นทางออกที่แท้จริง ผู้ชนะในเกมนี้ไม่ใช่อเมริกาไม่ใช่รัสเซียไม่ใช่จีน แต่ผู้ชนะที่แท้จริงคือเครือข่ายที่เป็นกลาง ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ และนั่นก็คือบิตคอยครับ ในขณะที่มหาอำนาจของโลกกำลังเล่นเกมแห่งบัลลังก์การเงินกันอย่างดุเดือดคำถามสำคัญที่ผมอยากจะถามคุณในวันนี้ก็คือ คุณได้เตรียมเรือชูชีพทางการเงินของคุณไว้แล้วหรือยังครับ เอาล่ะครับ เพื่อสรุปทั้งหมดในวันนี้ใน 2 นาทีนะครับ เรื่องมันเริ่มจากที่ปรึกษาของปูตินออกมาแฉว่าอเมริกากำลังจะใช้ stablecoin ล้างหนี้ 35 ล้านล้านเหรียญ โดยใช้อาวุธลับคือกฎหมาย The Genius Act ที่บังคับให้ทุก stablecoin ต้อง back ด้วยพันธบัตรอเมริกา เท่ากับว่าทุกคนที่ใช้ stablecoin ก็คือเจ้าหนี้ของอเมริกาไปโดยปริยาย มันคือการล่าอาณานิคมทางการเงินยุคใหม่ แต่เกมนี้มันมีคนต่อต้านครับ นั่นก็คือตลาด offshore นำโดย Tether ที่เริ่มนำบิตคอยเข้ามาเป็นสัดส่วนของทางคลัง coin ซึ่งตามทฤษฎีเกมของเอริกเยกส์แล้ว การแข่งขันจ่ายยูจะบีบให้ทุก stablecoin ต้องมีบิตคอยเพื่อความอยู่รอด นี่คือสิ่งที่ไมเคิลเซลเลอร์ทำมาตลอด และมันกำลังจะเกิดขึ้นในสเกลระดับโลก สร้าง demand ต่อบิตคอยอย่างมหาศาล และสุดท้ายแล้วไม่ว่ามหาอำนาจจะรบกันยังไง ผู้ชนะตัวจริงในเกมนี้ก็คือเครือข่ายที่เป็นกลาง ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของที่ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ และนั่นก็คือบิตคอยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุนคัดหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศคริปโตที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัวส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ